สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปันหนัง คลิปนี้เป็นการสปอยหนังญี่ปุ่นเรื่อง I AM a Hero ข้าคือฮีโร่ เป็นเรื่องราวของพ่อหนุ่มนักเขียนที่มีความฝันอยากจะเป็นฮีโร่ในวัย 35 ปี จนวันหนึ่งได้เกิดเหตุการณ์แปลกประหลาดขึ้น เมื่อทั้งเมืองมีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสเกิดขึ้น เรื่องราวจะเป็นยังไง ไปรับชมความสนุกกันได้เลย เริ่มเรื่องมาที่ผู้ประกาศข่าว ได้แจ้งเหตุการณ์แปลกประหลาดว่ามีสุนัขบ้าคลั่งกัดตัวเอง ทุกคนในบริษัทได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกแปลกใจมาก ชายหนุ่มคนนี้ชื่อว่าซูซูกิฮิเดโอะอายุ 35 ปี ทำงานเป็นนักวาดการ์ตูนไส้แห้งที่ไม่ค่อยมีเงิน ฮิเดโอะอาศัยอยู่กับแฟนสาวในห้องเล็กๆเพียงแค่2คน ซึ่งความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็ตึงเครียดมาตลอด ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจากันฮิเดโอะอยากจะมีชื่อเสียงโด่งดัง ถึงแม้ว่าเขาจะทำงานในวงการนี้มาหลายปีแล้วก็ตาม แต่ชื่อเสียงของเขาก็ยังไปไม่ถึงไหนเลย และเขามีความฝันที่อยากจะเป็นฮีโร่ที่คอยช่วยเหลือผู้คน ซึ่งเขาได้ใบอนุญาตให้พกอาวุธได้ แฟนสาวเห็นแบบนั้นก็บอกให้เอาไปขายและไปหางานอย่างอื่นทำซะ เพราะตอนนี้ไม่มีเงินจะกินอยู่แล้ว ฮิเดโอะก็บอกว่าการ์ตูนเรื่องใหม่ของเขาจะได้ตีพิมพ์แน่นอน แถมจะได้ลงซีรีส์ประจำด้วยแต่เช้าวันต่อมาการ์ตูนของฮิเดโอะก็ไม่ได้ถูกตีพิมพ์ออกไป เพราะเนื้อเรื่องของเขามันดูไม่น่าสนใจ พอกลับบ้านมา แฟนสาวก็ขนของมีค่าเพื่อเอาไปขาย จะได้มีเงินมาจ่ายค่าห้อง ฮิเดโอะก็พยายามห้ามเอาไว้ แต่เธอก็สวนกลับ บอกว่าความฝันของนาย มันก็เป็นได้แค่ความฝัน มันไม่มีทางเป็นจริงได้หรอก และเธอก็ได้บอกเลิกกับฮิเดโอะไป ซึ่งดูเหมือนว่าบริเวณแขนของเธอจะมีรอยกัดอยู่ด้วยเช้าวันต่อมา ผู้ประกาศข่าวก็ได้รายงานถึงเรื่องอาการของการติดเชื้อไวรัสตัวนี้ เส้นเลือดจะโป่งพอง มีอาการคล้ายจะเป็นไข้ จู่ๆสาวออฟฟิศในบริษัทที่ฮิเดโอะทำงานอยู่ ก็เกิดไม่สบายขึ้นมา เธอเลยขอตัวไปนอนพักก่อน จากนั้นอาจารย์ก็เดินออกมา เขาได้มีแผลขนาดใหญ่อยู่บริเวณลำคอ ทุกคนที่เห็นก็เริ่มสงสัย สักพักลูกตาของอาจารย์ก็เริ่มเปลี่ยนไป ซึ่งถ้าเป็นตาของคนปกติคงไม่ใช่แบบนี้แน่นอนตกดึกแฟนสาวของฮิเดโอะก็โทรมาหา เธอขอโทษที่พูดไม่ดีไป เธอร้องไห้และมีอาการแปลกๆเหมือนคนไม่สบาย สักพักเฮลิคอปเตอร์ก็บินผ่านไปเป็นกองทัพ ทำให้ฮิเดโอะรู้สึกใจคอไม่ค่อยดี เช้าวันต่อมาฮิเดโอะเลยรีบกลับไปหาแฟนสาวของเขาที่ห้อง แต่ประตูมันกลับล็อกเปิดไม่ได้ เรียกเท่าไหร่เธอก็ไม่ยอมออกมาเปิด ฮิเดโอะเลยลองส่องตรงช่องจดหมาย ก็ได้เห็นว่าแฟนสาวของเขามีอาการแปลกๆ จากนั้นเธอก็พุ่งออกมาจากประตู ซึ่งหน้าตาของเธอก็ได้เปลี่ยนไปเนื่องจากเธอได้ติดเชื้อไวรัสที่กำลังแพร่ระบาดอยู่ตอนนี้ เธอลากฮิเดโอะเข้าไปในห้อง และจู่โจมจะเข้าไปกัดทันที ฮิเดโอะก็ผลักเธอล้มไปโดนกับของแหลม ทำให้เธอจากไปในที่สุด หลังจากนั้นฮิเดโอะก็กลับมาที่บริษัท และได้พบว่าทุกคนติดเชื้อกันไปหมดแล้ว ฮิเดโอะเห็นแบบนั้นก็รีบวิ่งหนีออกมา และในตอนนี้ทุกคนในเมืองก็เริ่มติดเชื้อกันมากขึ้นฮิเดโอะก็รีบใส่เกียร์มาวิ่งหนีอย่างสุดชีวิตขณะที่เขาพยายามจะเข้าไปในรถโดยสารก็ได้มีเด็กสาวม.ปลายคนหนึ่งวิ่งมาหาเธอมีชื่อว่าฮิโมริเธอนั้นรู้สึกกลัวมากๆฮิเดโอะเลยโชว์ความเป็นฮีโร่หยิบซองยาวขึ้นมาจะจัดการกับพวกซอมบี้แต่ที่ไหนได้เขาแค่มโนไปเองจากนั้นพวกเขาก็รีบวิ่งเข้าไปในรถโดยมีชายแปลกหน้าคนหนึ่งนั่งติดมาด้วยซึ่งเขาที่ถูกกัดมาก็ค่อยๆกลายเป็นซอมบี้และพุ่งเข้าไปกัดลุงคนขับรถฮิเดโอะเลยใช้ขาคู่ใส่มันออกจากรถไปสักพักลุงขับรถก็เกิดอาการแปลกๆลุงระบายความในใจออกมาว่าตั้งแต่ที่ขับรถมาหลายสิบปีเขาไม่เคยโดนใบสั่งเลยสักครั้งพูดจบลุงก็ซิ่งแรงแซงทางโค้งยิ่งกว่าเดอะฟาสอีกแล้วลุงก็พยายามจะหันมากัดพวกเขาฮิเดโอะเห็นท่าไม่ดีเลยบอกให้ฮิโมริรีบคาดเข็มขัดเอาไว้ด้วยความที่รถวิ่งมาด้วยความเร็วทำให้รถเสียหลักจนพลิกคว่ำไปพอทั้งสองได้สติแล้วออกมาจากรถก็เห็นว่าทั้งเมืองเละเทะไปหมดแล้วพวกเขาได้มานั่งอ่านข้อมูลและพบว่าไวรัสนี้คือไวรัส CQN มันจะไม่ระบาดในที่สูงถ้าหากว่าไปถึงบนยอดเขาไฟฟูจิเชื้อไวรัสนี้มันจะตายพวกเขาเลยคิดที่จะขึ้นไปบนนั้นวันต่อมาขณะที่ฮิโมริกำลังหลับอยู่ฮิเดโอะตกใจมากที่เห็นรอยกัดของเธอฮิโมริก็เลยบอกว่าเธอโดนเด็กข้างบ้านกัดมา2 วันแล้วจะจัดการเธอเลยก็ได้ฮิเดโอะได้ยินแบบนั้นก็บอกว่าเขาจะพาเธอขึ้นไปบนยอดเขาให้ได้และสัญญาว่าจะปกป้องเธอเองจากนั้นฮิเดโอะก็ทำหน้าที่ปกป้องฮิโมริอย่างดีเดินทางไปได้สักพักพวกเขาก็มานั่งพักกันดวงตาของฮิโมริก็เริ่มเปลี่ยนไปฮิโมริบอกให้ทิ้งเธอไปเลยก็ได้ฮิเดโอะก็เลยบอกว่าถ้าให้แทะแขนนิดหน่อยก็น่าจะได้ละมั้งฮิโมริได้ยินแบบนั้นก็หัวเราะชอบใจพอตั้งแต่ที่เธอเจอกับเขาเธอก็รู้สึกสนุกมากๆและเธอก็ได้ให้เครื่องรางก่อนจะไล่ให้ฮิเดโอะหนีไปเดี๋ยวนี้ไม่นานตาของเธอก็เปลี่ยนฮิเดโอะเห็นแบบนั้นก็รีบใส่เกียร์มาหนีไปทันทีระหว่างทางเขาก็ได้มาเจอกับซอมบี้ตัวหนึ่งมันพยายามจะเข้าไปกัดเขาแต่แล้วจู่ๆฮิโมริก็โผล่มาเธอชกซอมบี้ตัวนั้นด้วยหมัดเดียวจนเดี้ยงไปทำเอาฮิเดโอะถึงกับอึ้งไปเลยจากนั้นฮิโมริก็เดินเข้ามาหาฮิเดโอะกลัวมากกลัวว่าเธอจะเข้ามากัดเขาแต่เธอกลับยื่นมือไปช่วยฮิเดโอะให้ลุกขึ้นฮิเดโอะที่ยังกลัวอยู่ก็เลยขอตัวไปก่อนแต่พอหันมาเห็นฮิโมริยืนนิ่งเงียบเขาก็เลยตัดสินใจพาฮิโมริมาด้วยหลังจากที่เดินทางมาอย่างยาวนานฮิเดโอะก็ได้มาเจอกับรถเข็นที่จอดอยู่กลางถนนซึ่งในนั้นก็มีถุงขนมที่ทิ้งแล้วอยู่เต็มไปหมดพอหันไปเห็นป้ายฟูจิรอยัลเอาท์เลทพาร์คฮิเดโอะก็รู้ทันทีว่าต้องมีสถานที่ที่อาจจะมีอาหารหลงเหลืออยู่ก็ได้เขาเลยเข็นฮิโมริมาตามทางเรื่อยๆและก็ได้เจอกับสถานที่นั้นจริงๆซึ่งที่นี่ก็ดูรกร้างเหมือนไม่มีใครอยู่เลยแม้แต่คนเดียวจากนั้นฮิเดโอะก็มาที่ร้านเสื้อผ้าเพื่อหาชุดใหม่ใส่จู่ๆก็มีซอมบี้ตัวหนึ่งโผล่เข้ามาทักทายเหมือนว่ามันจะเป็นพนักงานในร้านนี้ฮิเดโอะก็พยายามปลุกฮิโมริที่หลับอยู่ให้มาช่วยแต่พูดยังไม่ทันจบซอมบี้ตัวนั้นมันก็พุ่งเข้ามาเล่นงานเขาจนฮิเดโอะเกือบจะไม่รอดจู่ๆก็มีใครบางคนมาช่วยเขาเอาไว้ เธอมีชื่อว่าเทโกะ เทโกะที่เห็นฮิโมริก็รู้สึกสงสัย ฮิเดโอะก็เลยโกหกว่าเธอเป็นโรคนอนไม่เป็นเวลาชอบงีบหลับประจำ สักพักพรรคพวกของเทโกะก็เดินเข้ามา ไม่นานพวกซอมบี้ก็เริ่มออกมากัน พวกเขาเลยพากันรีบวิ่งฝ่าฝูงซอมบี้ไป โดยจะมีพวกที่อยู่ด้านบนช่วยกันทำเสียงดัง เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของพวกซอมบี้ทำให้พวกเขาสามารถกลับขึ้นมาที่ฐานทัพได้ ซึ่งดูเหมือนว่าในสถานที่นี้จะมีผู้คนที่เหลือรอดอยู่จำนวนหนึ่ง โดยข้างบนที่พวกเขาอยู่ จะมีเสบียงอาหารที่พวกเขาออกไปหามาเก็บเอาไว้ ตกดึกเทโกะกับฮิเดโอะก็มานั่งคุยกัน เธอถามว่าฮิโมริเป็นน้องสาวของเขาหรอ ฮิเดโอะก็บอกว่าไม่ใช่ พวกเราแค่วิ่งหนีซอมบี้มาด้วยกันเฉยๆ เทโกะก็ชมใหญ่ และบอกว่าพวก CQN เป็นพวกที่ยึดติดกับอดีต ใครที่เคยทำอะไรเป็นอะไรก็จะทำแบบนั้นอยู่ตลอดเลย เช้าวันต่อมาฮิโมริที่เอาผ้ามาปิดตาเพื่อไม่ให้คนเห็นดวงตาของเธอ ก็จ้องมองฮิเดโอะตาไม่กระพริบ ฮิเดโอะก็เลยร้องเพลงให้เธอฟังทำให้จู่ๆเธอก็ยิ้มออกมาจากนั้นฮิเดโอะที่ยืนอยู่ข้างบน เขาก็เห็นซอมบี้ตัวหนึ่งมันมีท่าทีแปลกๆ วิ่งกระโดดได้ปกติอย่างกับคน อาเบะก็เลยบอกกับฮิเดโอะว่าซอมบี้ตัวนั้นเคยเป็นนักกีฬามหาลัยของที่นี่ จากนั้นพวกเขาก็มาวางแผนเพื่อหาทางไปเอาอาหารมาประทังชีวิต เพราะอาหารที่พวกเขามีตอนนี้กำลังจะหมดลง ฮิเดโอะก็เลยถามว่ามีอะไรให้เขาพอจะช่วยได้ไหม อิอุระก็เลยจะขอยืมซองยาของเขาไปใช้หน่อย แต่ฮิเดโอะก็พยายามปฏิเสธ อิอุระก็เลยขู่ว่าถ้าไม่ให้เขายืมฮิโมริโดนเล่นแน่ ซึ่งทางด้านของฮิโมริที่กำลังจะถูกจับ เทโกะก็ได้มาปกป้องเอาไว้ ฮิเดโอะที่รู้แบบนั้นก็รีบวิ่งมาหาทันที แต่พวกเธอทั้งสองก็ถูกพวกนั้นจับตัวได้แล้ว ฮิเดโอะที่มาถึงก็ถูกล้อม พร้อมกับขู่จะเล่นงานฮิโมริ ฮิโมริเห็นแบบนั้น เธอก็หวดพวกนั้นไปจนปลิว แต่ฮิเดโอะก็ห้ามเอาไว้ ฮิโมริก็เลยดึงผ้าที่พันตาของเธอออกมา ทำให้ทุกคนเห็นตาอีกข้างของเธอที่แปลกไป พวกนั้นก็รู้ทันทีว่าเธอเป็น CQN และได้ทำการใช้หน้าไม้ใส่เธอ ฮิเดโอะเห็นแบบนั้นก็ช็อกมาก พวกนั้นเลยฉวยโอกาสแย่งซองยาวมาทีเผลอ และลากเขาไปลุมยำในมุมมืด จากนั้นพวกมันก็หักหลังอิอุระและยึดอุปกรณ์ต่อสู้ไปหมด หลังจากที่ฮิโดโอะได้สติกลับมา เขาก็ได้มาหาฮิโมริที่บาดเจ็บอยู่ ซึ่งเทโกะที่เป็นพยาบาล เธอก็ได้บอกว่าฮิโมริยังมีชีวิตอยู่ แต่ฮิโมริมีบางอย่างที่ต่างจากพวกซอมบี้ตัวอื่นๆ เธอยังมีชีพจรอยู่ ซึ่งคนอื่นหลังจากที่ถูกกัดชีพจรจะค่อยๆหายไป เทโกะก็อยากจะช่วยให้พวกเขาหนีออกไปจากที่นี่ให้ได้ ฮิเดโอะรู้สึกหมดหวังมาก เพราะเขาไม่มีอะไรจะไปสู้กับใครเลย เขารู้สึกผิดหวังกับตัวเอง ที่ขี้ขลาดที่ไม่กล้าจะทำอะไร และฝากให้เทโกะดูแลฮิโมริแทนเขาด้วยตัดมาที่พวกผู้ชายที่เตรียมพร้อมจะออกไปเอาเสบียงกัน โดยให้คนที่อยู่ข้างบนบางส่วน คอยส่งเสียงเพื่อเบี่ยงเบนพวกซอมบี้ จนพวกเขามาถึงอาคารเก็บเสบียงกัน ซึ่งภายในนั้นก็มืดมากจนมองไม่เห็น อิโอระเลยใช้โอกาสนี้หนีออกมาจากพวกนั้น โดยที่พวกนั้นไม่รู้ตัวกันเลย จู่ๆไฟในอาคารก็เปิดขึ้น พวกนั้นที่เห็นอาหารอยู่ตรงหน้าก็รีบวิ่งเข้าไปด้วยความดีใจ และก็ช่วยกันขนไปให้ได้มากที่สุด อาเบะก็เริ่มเอะใจว่าใครเป็นคนเปิดไฟที่นี่ สักพักเสียงเพลงจากลำโพงก็ดังขึ้น ทุกคนได้ยินแบบนั้นก็ตกใจมาก เพราะพวกซอมบี้มันจะสามารถรับรู้ได้จากเสียง ไม่นานพวกฝูงซอมบี้ก็เริ่มบุกเข้ามา ทุกคนเห็นท่าไม่ดีก็รีบใส่เกียร์หมาหนีกันไป แต่ก็เหมือนจะวิ่งหนีเสือปะจระเข้ไปทางไหนก็เจอแต่ซอมบี้ พวกนั้นเลยใช้ปืนของเล่นสาดใส่ซอมบี้ แต่ก็ไม่สามารถทำอะไรพวกมันได้ พวกเขาก็เลยตัดสินใจวิ่งฝ่าดงซอมบี้เพื่อเอาชีวิตรอด ซึ่งคนที่อยู่เบื้องหลังของเพลงที่เปิดก็คืออิอุระที่แยกตัวออกมา เขามองดูทุกคนจากกล้องวงจรปิดอย่างสะใจ และเปิดเพลงให้ดังยิ่งขึ้น พวกซอมบี้ที่อยู่ด้านนอกได้ยิน ก็เริ่มเดินตามเสียงเพลงไป แต่มันก็มีซอมบี้อยู่ตัวหนึ่งที่ไม่ยอมเดินไปตามเสียง และแม่งด้านเป็นนักกีฬาของโรงเรียนอีกด้วย มันก็ได้ใช้กระบวนท่าวิชาที่เรียนมากระโดดเหาะขึ้นไปบนดาดฟ้าที่มีผู้คนบางส่วนอยู่กันตัดมาที่ฮิเดโอะที่หลงทางจากคนอื่นๆ เขาก็ได้เข้ามาแอบอยู่ในตู้ล็อกเกอร์ ส่วนอีก4คนที่เหลือรอด พวกเขาก็ได้วิ่งมาเจอกับฝูงซอมบี้ที่พากำลังเสริมมาเพิ่มอีกมากมาย งานนี้ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตแล้ววะกลับมาที่ฮิเดโอะที่ยังคงอยู่ที่เดิม ก็เพราะว่ามีซอมบี้เดินผ่านอยู่ข้างนอก แต่แล้วเทโกะก็วอมาขอความช่วยเหลือ ว่าที่บนดาดฟ้ากำลังแย่ มีซอมบี้หลุดเข้ามา ซึ่งตอนนี้ทุกคนบนดาดฟ้าก็กลายเป็นซอมบี้กันไปหมดแล้ว เหลือเพียงแค่เทโกะกับฮิโมริอยู่2คน ฮิเดโอะได้ยินแบบนั้นก็เครียดมาก เขาคิดอยู่สักพักก่อนตัดสินใจวิ่งออกไป แล้วก็โดนซอมบี้กัดเข้าจนได้ แต่มันก็เป็นแค่การมโนของฮิเดโอะ เขาเลยตัดสินใจวิ่งฝ่าออกไปอีกครั้ง แล้วก็โดนซอมบี้กัดอีก มโนวนไปอยู่หลายรอบมโนเก่งจริงๆเลยไอ้นี่ สุดท้ายเทโกะก็ขอให้ฮิเดโอะมาช่วย และอย่าทิ้งฮิโมริไว้แบบนี้ ทำให้ฮิเดโอะรู้สึกกดดันตัวเองมาก แต่พอวิ่งออกมาจริงๆกลับไม่เจออะไรเลย จู่ๆซอมบี้ตัวหนึ่งก็วิ่งมากัดที่แขนของเขา ฮิเดโอะก็สู้ด้วยของเล่นจนสามารถเอาชนะมันได้ โชคดีที่ซอมบี้มันกัดไม่เข้า เพราะโล่เหล็กช่วยชีวิตเขาเอาไว้แท้ๆ จากนั้นเขาก็วิ่งฝ่าออกไป เพื่อรีบวิ่งไปช่วยทั้งสองคน แล้วก็ได้ไปเจอกับซองยาของเขาที่ตกอยู่ ทางด้านของเทโกะก็ไม่อยู่เฉย เธอแบกฮิโมริวิ่งไปอาคารที่ฮิเดโอะอยู่ แล้วก็ได้เจอกับอิอุระเข้าพอดี อิอุระก็เลยจะพาหนีไปจากที่นี่ เขาบอกว่าเขาต้อนพวกซอมบี้ไปทางอื่นหมดแล้ว เทโกะก็ถามหาฮิเดโอะ เธอบอกว่าเธอเพิ่งคุยกับเขาไป เขายังมีชีวิตอยู่ แต่อิอุระก็ไม่สนใจ แถมบอกให้ทิ้งฮิโมริไปด้วย จากนั้นเขาก็ชวนเทโกะมาเล่นผีผ้าห่มด้วยกันสองคน ซึ่งท่าทางของอิอุระก็เริ่มแปลกๆไป เขามีเลือดไหลออกมาที่แขน ไม่นานอาการของเขาก็เริ่มออก เทโกะเห็นแบบนั้นก็รีบแบกฮิโมริใส่เกียร์หมาหนีให้ไว และในตอนนั้นเองฮิเดโอะก็โผล่มาได้มอจอพอดี แล้วก็ช่วยทั้งสองคนเอาไว้ได้ทัน จู่ๆก็มีคนที่เหลือรอดมาได้หนึ่งคน มันเห็นฝีมือการใช้ซองยาของฮิเดโอะก็ยกให้เขาเป็นลูกพี่ไปอย่างง่ายดาย ทุกคนก็วิ่งหนีออกมาได้สักพัก แล้วก็ได้เจอกับอาเบะที่วิ่ง4 คูณ 100มาด้วยความเร็วสูง แถมพาญาติมาเป็นขโยงเลย ทุกคนก็วิ่งหนีมาอีกทาง แต่ก็ถูกซอมบี้ล้อมเอาไว้หมดแล้วฮิเดโอะเลยให้ทุกคนมาหลบอยู่ข้างทาง แล้วเขาจะออกไปจัดการกับพวกนั้นเอง จู่ๆฮิโมริก็พูดขึ้นมา ว่าตราบใดที่เธอยังอยู่กับฮิเดโอะเธอรู้สึกว่าทุกอย่างจะต้องเรียบร้อยฮิเดโอะได้ยินแบบนั้นก็ฮึดสู้ขึ้นมาเขาออกไปจัดการกับพวกซอมบี้ที่กำลังเข้ามาใกล้เรื่อยๆแต่จำนวนของพวกมันก็เยอะมากทุกคนก็เลยออกไปช่วยด้วยทำให้ลูกกระจอกคนหนึ่งโดนกัดเขาเลยตะโกนบอกกับฮิเดโอะว่าให้จัดการเขาไปพร้อมๆกับพวกซอมบี้เลยฮิเดโอะรู้สึกเจ็บใจมากแต่ก็ใส่ยับเลยส่วนอาเบะที่ถูกซอมบี้ผู้หญิงกัดเหมือนกันซึ่งนั่นก็คือมนุษย์เมียของเขาเองอาเบะก็เลยตัดสินใจจัดการแฟนของเขาไปพร้อมกับตัวของเขาเองตอนนี้ก็เหลือกันอยู่แค่3คนฮิเดโอะก็ยังสู้ไม่ยอมถอยฮิโมรินั้นก็ได้แต่นั่งดูเฉยๆเพราะเธอไม่มีแรงที่จะไปสู้จนกระสุนเริ่มเหลือน้อยลงทุกทีจำนวนของพวกซอมบี้ก็ยังเยอะอยู่แต่สุดท้ายแล้วฮิเดโอะก็สามารถจัดการกับพวกนั้นไปได้จนหมดเรื่องราวก็เหมือนจะจบลงด้วยดีแต่จู่ๆซอมบี้นักกีฬาก็โผล่มากระสุนก็ไม่เหลือแล้วด้วยซอมบี้ตัวนั้นก็ไม่รอช้าวิ่งเข้ามาหาฮิเดโอะทันทีจังหวะนั้นเองฮิเดโอะก็หันไปเห็นกระสุนที่ตกอยู่เขาก็เลยรีบวิ่งไปเก็บและจัดการกับมันได้ทันเวลาพอดีแต่มันก็โคตรละอึดเลยพอมันหันไปเห็นเทโกะกับฮิโมริมันก็เลยเปลี่ยนเป้าหมายวิ่งเข้าไปหาทั้งสองคนฮิเดโอะเลยใช้ซองยาหวดมันจนเดี้ยงไปทีนี้แหละไปแล้วไปรับไม่ฟื้นกลับมาเลยฮิโมริเห็นแบบนั้นเธอก็พูดขึ้นมาว่าฮีโร่ซึ่งฮิเดโอะก็ได้กลายเป็นฮีโร่ของพวกเธอทั้งสองคนไปแล้วจากนั้นพวกเขาก็ขับรถออกไปจากเมืองนี้กันเพราะมีพวก CQN บางส่วนที่ยังหลงเหลืออยู่แล้วหนังก็ได้ตัดจบไปเป็นยังไงกันบ้างคะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะแล้วเจอกันเรื่องหน้าบ๊ายบาย